พระแม่สีเมืองถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนทั่วไปให้การเคารพนับถือ โดยเฉพาะชาวนครหลวงเวียงจันทน์ คงบ่มีไผที่บ่ฮู้จักวัดสีเมือง วัดดังกล่าวมีมาได้หลายฮ้อยปี มื้อนี้เฮาจะมาขอเล่า โดยย่อให้ฟัง ตามตำนานเล่าว่า ก่อนที่ชาวบ้านจะวางหลักเมืองที่วัดแห่งนี้ ได้มีการป่าวประกาศหาผู้ที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อมาเป็นเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครอง ในที่สุดก็มีผู้หญิงถือผ้าคนหนึ่งชื่อนางสีอาสาที่จะโดดลงขุม พร้อมกับม้าสีขาวโตหนึ่ง หลังจากนั้นสาวกลสิ่งที่พวกเฮาปรากฏเห็นว่า เป็นหินก้อนใหญ่อยู่ในกลางวัดทับนาง และม้านี้คือสาเหตุที่หินก้อนนั้นถูกผูกด้วยผ้าสีแดงแทนให้เลือดนางสี และผูกด้วยผ้าสีขาว แทนให้ม้าขาวโตนั้น พระแม่สีเมืองมีความเข็ดยำแต่ละปีผู้คนจะนิยมมาบะบนด้วยการถวายของบูชา มีธูป เทียน หมากพร้าว ดอกไม้ ตามที่วัดเกียมไว้ให้ ในนี้จะขอบ่สิ่งใดก็ได้ตัวอย่าง ขอให้ปีนี้ธุรกิจข้าน้อยเจริญก้าวหน้า ขอให้ได้เฮ็ดเวียกในบ่อนที่ปรารถนา หลังจากนั้นหนึ่งปีก็กลับมาแก้บะ แต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามก็คือเรื่องความฮัก และชีวิตครอบครัวก็บ่มีความสุข นี่ก็แม่นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าไผอยากไปเคารพบูชาพระแม่สีเมือง ไปเสี่ยงซี ปอนบาทสวรรค์ ก็ไปได้ทุกเมื่อแต่เอื้อยน้องหญิงอย่าลืมนุ่งซิ่น ถือเป็นการให้ความเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และรักษาวัฒนธรรมฮีตของประเพณีลาว